เน่าเป็นเท่าดินครับขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากวัดต่างๆในเขตอำเภอวาริชภูมิและคณะสงฆ์จากอำเภอสว่างแดนดินได้วางดอกไม้จันทร์เป็นการส่งดวงวิญญาณพระอธิการพันศักดิ์สมัยหิโตครั้งสุดท้ายต่อจากนั้นก็ขอเรียนเชิญผู้นำเราทุกๆท่านนะครับต่อจากพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านคุณพ่อคุณแม่อุบาสกอุบาสิกาท่านมานี้ก็คือมาสร้างคุณงามความดีดีและชั่วติดตามตัวเหมือนเงาตามตนเฮ็ดบุญบุญกติดตามตัวเฮ็ดซัวซัวก็คือเงาไปน้ำเฮาสุบหมองยาง โลกนี้จึงเปรียบเหมือนสิ่งดีและสิ่งงามก็ตามเราต่อเลยนะครับต่อเลยผู้นำเราต่อเลยครับบุญบาปนี่เป็นครูคือเงามันหักไปน้ำเฮาสู่วันบ่มีเว้นคันเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเป็นแลนผ้ามันแอะแอนฟอนเงานั่นกะแอนน้ำไม่ผาลานดันเขาเงากระติดตามเกี่ยวเพราะเกี่ยวพันธนังบ่ได้มีย่ำเหินห่างกันไปใด อันนี้สันใดแท้ทั้งสองคือบุญและบาปมันกระติดตามกลน้ำสนผู้ท่านนั่นแล้วอายน้องเอ้ยครับใส่รองเท้าขึ้นมาเลยนะครับใส่รองเท้าขึ้นมาเลยเพื่อความสะดวกของทุกๆท่านนะครับใส่รองเท้าขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องถอดครับไม่ต้องถอดครับเห็นหลายท่านถอดเผื่อลงผิดทางหากันอีกเนาะเอาของใครของมันจะสิต้องของกันเด้อใส่รองเท้าว่าให้เสีย
อันนี้ก็ใส่เลยบ่ครับ ใส่เลยครับ เอาลงเลยครับ ซอยกันเอาลงครับ ช่วยซอยกันเอาลงเลยครับ
ขอบพระคุณมากนะครับพี่น้องเราทุกๆท่านเราทำหน้าที่บุญกุศลส่วนนี้คือส่งความดีให้พวกเรา ขอบคุณผู้นำขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันสบต ตลอดจนผู้นำชุมชนทุกหน่วยงานขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกโรงขอบคุณหน่วยบริการสาธารณสุขนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันทำหน้าที่ ขอบพระคุณทุกทุกท่านใส่รองเท้าขึ้นมาเลยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความสงบปลอดภัยจัดจราจรดีมากนะครับอำนวยความสะดวกวันนี้ผมตู้มหานะครับมีโอกาสได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ให้ทำหน้าที่ก็เป็นบุญอีกส่วนหนึ่งก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีบุญด้วยนะครับเอาฝากขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อให้เป็นมงคลชีวิตติดตามตัว
ยับมาก
มงคลชีวิตติดตามเข้าไปเด้อมาบุญนั่นค่ะ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน
ว่าตัวมันไปอยู่หั่น
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยแต่วาสนา
มีก็คุยกัน
อย่าเสวนาคนชั่ว
มันอาจ
อย่ามั่วอบายมุข
เลยถามให้
อย่าชิงสุขก่อนห่าม
ได้เสียนำกัน
อย่าพร่ำก่อนทำอย่ารำก่อนเพลง
เบอร์เบอร์เบอร์โทรอย่างเงี้ยผมยาก
อย่าข่มเหงผู้น้อย
ญาติ
อย่าคอยแต่กระจก
เบอร์เออย่าตอบ
อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้
สาธุนำกันเด้อญาติธรรมพี่น้องเลยี
อย่าใส่ร้ายคนด อย่ากล่าววจีมุสา
มือนี้เป็นมือ
อย่านินทาพระสงฆ์องค์เจ้าอย่ากราดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจะลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พานชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมีครับสิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนา
อ้าว
ขอบคุณท่าน ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานในพิธีนางสาวสุธาสินีตลับเงิน ปลัดอำเภอสว่างแดนดินท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนิงนะครับเข็มทองคำภูแสนสมัยหน้าท่านก็ลงนะครับ ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ท่านกำนันสุวัฒน์มาลาทอง และก็หลายๆท่านนะครับผู้ใหญ่บ้านกริชนะครับผู้ใหญ่บ้านกริชนะครับได้ เที่ยงทัศน์ในผู้ใหญ่บ้านหนองหวายกำลังสำคัญมากนะครับพร้อมด้วยกรรมการเราทุกๆท่านครับ เอาเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปงามๆไปเด้อ มาร่วมกันทำหน้าที่ของเรา อายุของหลวงพ่อทั้งคนเอาไปซื้อหวยเออเมื่อนี้ใกล้ชิด ถามอายุท่านท่านเกิดวันที่หกตุลาคมสองห้าศูนย์สี่มรณภาพสามสิบพฤษภาคมอายุหกสิบสามปี เจ็ดเดือนยี่สิบสี่วัน